ก็ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้ครับว่ามีอดีตผู้บัญชาการเก่าในพื้นที่ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพระนะครับ เขาเลื่อลือกันว่า พระที่แขวนคอ อยู่บนคอของท่านหลายองค์เนี่ย ผู้บัญชาการคนนี้นะครับ เป็นคนมอบให้ท่าน ราคาก็บอกว่า8 หลักขึ้นไป ครับ ท่านอาจจะบอกว่า ไอ้พวกนี้มันโกหก ไม่ถึงหรอก เพราะเอิญ ในวันนั้น ท่านล้วงเอาพระในคอของท่านออกมาโชว์นะครับผมไม่ใช่ฝันเอง ท่านช่วยดูนะครับว่า องค์ไหนนะครับวันนี้ใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะองค์ไหนที่อดีตผู้บัญชาการท่านนั้นมอบให้ท่าน สืบเรื่องจากการอภิปรายครั้งที่แล้วนะครับ จนถึงครั้งนี้ ผมก็ขอยืนยันว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เหมาะที่จะเป็นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ครับ ไม่ว่า จะเป็นครั้งนี้ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นครั้งนี้ครั้งหน้า และครั้งต่อๆไป เพราะ ก่อนกระบวนการจะเข้าสู่อำนาจนั้น ท่านก็ได้มีการวางแผน ครับอันที่หนึ่งครับ ท่านสมคบกับฝ่ายการเมืองที่เสียผลประโยชน์ สอง ท่านสมคบกับนักธุรกิจ ที่ผูกขาดตัดตอน จากการสัมปทาน และเอารัดเอาเปรียบ พี่น้องประชาชน ด้วยการ ขอเข้ากล่องขอเบี้ยเลี้ยง ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการยึดอำนาจ สาม ท่านสมคบกับพวกสื่อที่อิงอำนาจกับฝ่ายเผด็จการ และสุดท้ายก็ตอบแทนผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน สี่ ท่านสมคบกับฝ่ายตุลาการบางคน ท่านอาจจะเถียงว่าไม่มีไม่มีแต่ท่านรู้ไหมว่าการประชุมลับของท่านทุกครั้ง ไม่ว่าในค่ายทหารหรือในเซฟเฮาส์ ก็จะมีคนเหล่านี้ละครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วคนเหล่านี้ก็บอกว่าที่เขามาเล่าสู่กันฟังนั้น ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับแต่เป็นเพราะว่าบางคนก็ได้สมประโยชน์บางคนก็ไม่สมประโยชน์ เขาจึงเอาเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังกัน การตรวจสอบ ไม่ยากนะครับว่าคนที่เกี่ยวข้องอยู่ล้อมรอบตัวท่านน่ะ แต่ ก่อนมีตำแหน่งอะไร พอยึดอำนาจเสร็จ เข้ามารับตำแหน่งอะไร ท่านจำวันหลอกลวงแห่งชาติได้ไหมครับ วันหลอกลวงแห่งชาติวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ท่านนัดให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งบุคคลสำคัญไปพูดคุยกันไปเจรจากันเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง ท่านรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันหมักหมมและสะสมกันมายาวนาน มันเป็นปัญหาทางโครงสร้าง ที่ถักไว้ ท่านคิดว่าจะพูดคุยแค่ครึ่งชั่วโมง มันจะจบได้ยังไง มันเป็นเพียงการเริ่มต้นแต่เพราะท่านหลอกให้คนเหล่านี้ไปติดกับดัก ท่านเตรียมกำลังทหารเตรียมค่ายทหารเพราะท่านจะมาจับตัวคนเหล่านี้ แล้วท่านก็จะยึดอำนาจ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เตรียมอะไร ตัวไว้เลย นะท่านตัดสินใจในวันนั้น แล้วทำไมท่านรู้แม้กระทั่งรองเท้าของพวกผมนะครับเบอร์อะไร และใครจะอยู่ ค่ายไหน ครับ ท่านเตรียมทหารเตรียมรถขนส่ง เพื่อจับ ตัวคนเหล่านี้ ไปแล้วก็ยึดอำนาจ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าท่านสร้างระบบเสนาภิวัตน์ ท่านกำลังสร้างระบบเสนาภิวัตน์ขึ้นในประเทศของเรา ข้ออ้างของท่าน ที่เข้ามา ก็อ้างว่าเพื่อ มาควบคุมตรวจสอบเพื่อมาดูแลความมั่นคงของประเทศ ท่านดูแลความมั่นคงของประเทศมา 7-8 ปีแล้ว ที่ผ่านมา ทุกคนก็รู้ว่า มันมากเกินไปแล้ว สำหรับต้นทุนของประเทศที่มีความเสียหายมากที่สุด แล้วท่าน ก็ยังได้สร้างระบบ ทุนผูกขาดเกิดขึ้นในประเทศ ท่านให้ ทุนผูกขาดเหล่านี้แข็งแรงสมประโยชน์ เพราะอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นว่า ทุนผูกขาดเหล่านี้บางคนก็ช่วยท่านยึดอำนาจ มีข้าวกล่องมีเบี้ยเลี้ยง ช่วยแจกให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ที่มาร่วมสังฆกรรมกับพวกท่าน อันนี้จะจริงหรือเท็จนั้นท่านย่อมรู้อยู่แก่ใจ และสังคมเขาก็รู้กันทั่ว แต่เขาไม่สามารถที่จะตรวจสอบพวกท่านได้ ท่านสร้างระบบกระบวนการยุติธรรมสามัญขึ้น ซึ่งกระบวนการยุติธรรมแล้วที่เป็นระบบคุณธรรมหายไป ซึ่งในอดีต เป็นระบบที่ดี เพราะมีความโปร่งใส ข้อกล่าวหานั้นพิสูจน์ได้มีหลักฐานยืนยันได้ แต่กระบวนยุติธรรมสามัญของท่านนั้น บางเรื่องก็สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา เพียงเพื่อจะทำลายศัตรูฝ่ายตรงข้าม ต่อมาครับ ท่านเข้าสู่อำนาจอย่างสมใจแล้ว ท่านรู้ไหมว่าสถาบันอันเป็นที่เคารพรักของเรานั้น ไม่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ มากมายเหมือนในสมัยของท่าน ไม่ว่านายกคนไหนๆไม่ว่าจะเป็นนายกมะเขือเผา นายก ฤาษีเลี้ยงดิง นายกหอย นายกหลงจู้ ในยุคจอมพลภาคมัก แดงนะครับ นายกลิ้นทอง นายกเตมีใบ นายกปลาไหลใส่สเก็ต นายกขิงแก่แม้แก่ท่านนายกมีดโกนอาบน้ำผึ้ง ท่านเหล่านี้ มาด้วยการเลือกตั้งหรือมาด้วยการยึดอำนาจแต่ยังไม่มีพี่น้องประชาชนคนไหน ไปที่ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน มากเท่ากับยุคของท่านเลย ผมอยากจะถามท่านว่าท่านจะรับผิดชอบอย่างไรในเรื่องนี้นะครับท่านจำได้ไหมครับ ว่าเศรษฐกิจในยุควิกฤตต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ก็ดี มีคนตกงานมีคนจนเกิดขึ้นเต็มแผ่นดิน ท่านทราบไหมว่าคนจนที่เกิดขึ้นในยุคก่อนๆนั้น ในภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นเพิ่มขึ้น ไม่เกิน 400,000 คน แต่ ในยุคของท่านนั้นหลังจากที่ท่านยึดอำนาจมาปรากฏว่ามีคนจนเกิดขึ้นเกือบล้านคน อันนี้ไม่รวมจำนวนคนตกงานนะครับนั่นต่างหากอีก อย่าสงสัยนะครับ นี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการบริหารงานของท่านนั้นไม่สามารถที่จะสู้นายกคนไหนๆได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านอ้างถึงเรื่องโควิด -19 อ้างเรื่องราวต่างๆ จนวันนี้ทุกคนก็ต้องนับทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าว่าท่านบริหารบ้านเมืองมา ท่านใช้เงินของประเทศไปแล้ว30 ล้านล้านบาท ถ้าท่านเอาเงิน ก้อนละล้านนะครับมากองไว้ รวมกัน30 ล้านก้อน ผมว่าพื้นที่ในสภานี้คงไม่พอให้เก็บนะครับ กับเงินที่ท่านใช้จ่ายไปจากเงินภาษีจากหยาดเหงื่อแรงงานจากคราบน้ำตาของพี่น้องทั่วประเทศท่านลองคิดดู ท่านลองเอาเงิน30 ล้านล้านไปให้นักธุรกิจนักบริหารเอกชน ให้เขาเอาไปบริหารงาน ผมมั่นใจนะครับว่ามันจะเกิดให้ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆขึ้นอย่างมากมาย แต่เนื่องจากเงินเหล่านี้ท่านไม่ได้หาเองท่านจัดเก็บภาษีมาแล้วท่านก็เอาไปใช้จ่ายแทนที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางสังคม ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจผลประโยชน์ทางความมั่นคง ผลของการสร้างขีดความสามารถของประเทศกลับไม่มีเลย วันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันติดลบ ท่านก็ อาจจะโชคดีที่มีโควิด -19 มาช่วยท่านไว้เพราะฉะนั้นท่านจะ อ้าง ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 กับ จำนวนหนี้สินของ ส่วนกับจำนวนหนี้สินของภาคครัวเรือนนั้นจึงกลายเป็นข้ออ้างของท่าน แต่สิ่งหนึ่งที่คนยังติดใจติดตาตึงใจอยู่ในยามวิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้ ท่านยังทำท่าทีเพิกเฉยด้วยการซื้อเรือดำน้ำ ซื้ออาวุธสงคราม ค่าใช้จ่ายในค่ายทหารหลายหลายค่าย มีคนตั้งคำถามว่าไปที่ค่ายทหารในหลายค่ายนั้นใช้งบจนไม่รู้จะไปใช้ยังไงอีก ป้ายหน้าทหารตอนนี้กลายเป็นหินแกรนิตทำใหม่หมด นะครับ ท่านก็รู้ ท่านไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรยังไงนะครับ รัฐบาลในอดีตหากเกิดวิกฤตขึ้น ในประเทศเขาจะชะลอจะขอยกเลิกในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในรัฐบาลที่ผ่านมาเขาก็มีการปรับลดงบต่างๆลง แม้กระทั่งสมัย ท่านนายกชวนคือท่านประธาน รัฐสภาของเรา นี่แหละครับถึงขั้นขนาดตัดเงินเดือนลดเงินเดือนมีการชะลอค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ณวันนี้ท่านเพิกเฉย ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ถ้าเป็นสีจิ้งผิงเขาจะบอกว่าคนเหล่านี้เป็นพวกขายจิตวิญญาณ ในความรักชาติรักประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือมีการปล่อยให้เกิดการค้าเสรี ถ้าเป็นการค้าเสรีปกติก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะครับแต่ นี่มันเป็นการปล่อยให้เกิดการค้าเสรียาเสพติด ทุกหย่อมหญ้า แบบไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน เหตุการณ์เช่นนี้ ท่านสามารถที่จะ เสกยาเสพติดล็อตใหญ่ ซึ่งมีต่างประเทศเขาชี้เป้ามาให้ มีการไปติดตามจับกลุ่ม ไม่ใช่เจอกันกลางถนน หรือเจอกันกลางทางนะครับ พอท่านจับได้ท่านก็แถลงข่าวใหญ่โต จับได้11ล้าน11 ตัน นะครับ11 กว่าตัน พอแค่ชั่วข้ามคืนยาเสพติดเหล่านั้นกลับกลายเป็นสารเคมี ชักนี่ ท่านใช้วิธีอะไรไปตรวจสอบครับยาเสพติด11 กว่าล้าน11 กว่าตัน ตรวจสอบไม่กี่ชั่วโมงก็บอกว่าเป็นของปลอม นะ ผมทราบมานะครับว่าข้อมูลเหล่านี้ท่านได้มาจากที่ ท่านจับ ได้ข้อมูลเหล่านี้นะครับท่านได้มาจากหน่วยปราบปรามยาเสพติดของทางออสเตรเลีย และไต้หวันเขาส่งข้อมูลมาเพื่อให้ขยายผลจับกลุ่ม ไม่ใช่ท่านไปจับกลางถนน แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่ นะครับ สิ่งนี้สร้างความเคลือบแคลงสงสัย ให้ประชาชนทั่วไป ต่างประเทศเขาจะคิดเขาจะมองประเทศไทยเราเป็นอย่างไร เป็นดินแดนแห่งการค้าหรือผลิตยาเสพติดหรือไม่นั้นท่านไปคิดเอาเองนะครับท่านคิดว่าพอมีสมองจะคิดได้ ถัดมาครับ ท่านปล่อยให้เกิดการพนันปล่อยให้มีการประมูลการตั้งบ่อน ในพื้นที่ต่างๆเจ้าหน้าที่ คนไหนไม่ใช่พวกท่าน กลัวเขาจะมาขวางลำในการทำมาหากินของท่าน ท่านก็จะเสนอ ย้ายออกนอกพื้นที่ ยิ่งกว่าการทำโทษผู้ทำผิด ย้ายออกไปนอกเมือง ไม่พอยังย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากครอบครัวของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ได้รับความเจ็บปวดอย่างมาก และหนำซ้ำยังเยาะเย้ยว่าเฮ้ยหากอยากจะกลับมาก็ให้มาวิ่งเต้นสิ และชื่อของคนที่ถูกย้ายไป20 กว่าชื่อนั้น ในภาคตะวันออก เขาบอกว่าเป็นตั๋วของนายกรัฐมนตรี และไม่มีใครกล้าขวางครับ เขาผิดอะไรครับ ท่านถึงย้ายเขาเขาผิดเพียงเพราะเขาไม่ร่วมมือในการเปิดบ่อนใช่ไหม สิ่งที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือ เจ้าหน้าที่บางท่าน ย้ายมาไม่ถึงปี ซึ่งตามกฎระเบียบเงื่อนไขต่างๆนั้น ถ้าเขา ไม่มีความผิดย้ายเขาไม่ได้นะครับ โน่น เขาแต่เขาไปในภาคไปถึงภาค 5โน่น ไปอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนโน่น หากคนเหล่านี้เขาเป็นตำรวจไม่ดีก็แล้วไป แต่ถ้าเขาวิ่งเต้นขอกลับมาแล้วก็จะเอื้อประโยชน์ในการที่จะตั้งบ่อนให้เจ้าสัว ที่เขาเรียกกันว่าหลงจู้หรือเท่าแก่อะไรก็ แล้วแต่ครับ เขาจะกลายเป็นเครื่องมือของพวกหลงจู้เท่าแก่เหล่านี้ต่อไป ก็ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้ครับว่ามีอดีตผู้บัญชาการเก่าในพื้นที่ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพระนะครับ เขาเลื่อลือกันว่า พระที่แขวนคอ อยู่บนคอของท่านหลายองค์เนี่ย ผู้บัญชาการคนนี้นะครับ เป็นคนมอบให้ท่าน ราคาก็บอกว่า8 หลักขึ้นไป ครับ ท่านอาจจะบอกว่า ไอ้พวกนี้มันโกหก ไม่ถึงหรอกองค์หนึ่งไม่กี่ตังค์แต่ถ้าเกิน 3,000 ละครับ ท่านได้รับสิ่งของที่เกิน 3,000 ท่านก็รู้อยู่ว่า สามารถที่จะส่งเรื่องให้ปปช.ได้ แต่ไม่มีใครว่า เผอิญ ในวันนั้น ท่านล้วงเอาพระในคอของท่านออกมาโชว์นะครับผมไม่ใช่ฝันเอง ท่านช่วยดูนะครับว่า องค์ไหนนะครับวันนี้ใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะองค์ไหนที่อดีตผู้บัญชาการท่านนั้นมอบให้ท่าน ท่านเห็นไหมครับว่าการจับกุม คนทั้งหลาย ที่เป็นทั้งเน็ตไอดอล นะครับซึ่งพวกนี้ชาวบ้านเขารู้ตั้งนานแล้วว่าทำบ่อนมาตั้งนานแล้ว พอถึงใกล้วันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านก็จะรีบเอาภาพการปราบปรามเหล่านี้มาลบกระแส แล้วก็ตอบข้อซักถามในสภาว่าจับแล้วยังไง นะครับ ต้องการแก้ตัวในสภาเท่านั้น ท่านทำงานเหมือนไฟลามทุ่ง หลังการอภิปรายเสร็จทุกอย่างก็คงกลับเข้ารูป เข้าร่างเดิม แบบนี้เขาเรียกว่าวิธีของประยุทธ์ไงครับ ใครก็ตามที่มา รวมกลุ่มกันเชียร์รัฐบาลหรือเข้าข้างรัฐบาลก็จะไม่ถูกดำเนินคดี แต่คนที่มาประท้วงโดยไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลกลับถูกดำเนินคดีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หากยังขืนปล่อยให้คนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อไป หนึ่งรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ครับ ต่อหน้าท่านก็บอกว่าไม่ขวาง แต่เวลาคุยกัน ในการวางแผนท่านนั่งหัวโต๊ะนะครับตลอดเวลาเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อ การสืบทอดอำนาจโดยแท้ ยามบ้านเมืองมีบรรยากาศประชาธิปไตยเห็น สังคมเขาต่อต้านท่านก็มีท่าทีที่ผัดผ่อน ใช้เทคนิคนะครับกฎทางกฎหมายหรือลูกน้องพวกริ้วล้อนี่แหละครับมาขัดขวางซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา สอง ถ้าท่านขืนยังอยู่ต่อไปปัญหาความเหลื่อมล้ำ ในประเทศ ซึ่งเราติดอันดับหนึ่งของโลก แย่กว่ารัสเซียแย่กว่าอินเดีย สิ่งที่เกิดตามมาก็คือ ความเหลื่อมล้ำช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ก็จะมากขึ้น เพราะท่านไปเอื้อประโยชน์ต่อพวกเจ้าสัว โดยการให้การผูกขาดสัมปทานเอารัดเอาเปรียบ ใช้ทรัพย์สินของชาติที่เป็นส่วนรวมไปให้เจ้าสัว เอาไปใช้เป็นส่วนตัว หาผลประโยชน์ กันอย่างไม่หยุดหย่อน เช่น การสัมปทานลงเหล้า ดิวตี้ฟรีสนามบิน อันนี้ผมเคยยกตัวอย่าง และอีกสักอันก็คือการยอมให้ต่างชาติเข้ามาใช้ที่ดิน อย่างยาวนาน ซึ่งที่ดินนั้นถือเป็นปัจจัยการผลิตของคนยากคนจนทั้งหลาย ท่านทำบาปมหันต์ หากปล่อยให้ท่านบริหารต่อไปจะเกิดปัญหาความขัดแย้งอย่างรุนแรง ในวันนี้เราบอกให้ท่านลาออก ท่านคงไม่ลาออกหรอกครับเราต้องช่วยการโหวตมติไม่ไว้วางใจให้ท่านพ้นจากตำแหน่ง นะครับขอบคุณครับ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube matichon TV กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ